นัดมาพาทัวร์พาเด็กผีชมเกมติดขอบสนามแบบ VIP นัดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบเชลซี สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์โทรไลน์ในภาพ หรือทักมาได้เลยที่ inbox แฟนเพจ ArmMear ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยเด้อพี่น้อง โปรแกรมแมนยู เจอไบรตัน ตี 3:15 นาที <laughs> ไอ้เฮียลืมเปิดซาวต้องขำค้างหน่อย <laughs> เวลาของอัศวินรัตติการ แม่งเตะเวลานี้อีกแล้ว คืนนี้มีหลังเกมนะครับ ต้องบอกว่าเช้านี้ของวันพรุ่งนี้มีหลังเกมนะครับ ใครที่ดูจนจบนะครับ หรือว่า เพิ่งตื่นนะฮะ ไปเรียนหนังสือ หรือว่าไปทำงานมาพูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนะกันได้เหมือนเดิมนะครับ ขอความกรุณานะฮะ ช่วยกันกดไลค์ให้ถึง 888 ไลค์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันเข้ามานะครับ แล้วก็ คอมเมนต์นะฮะ พูดคุยกันได้ด้านล่างเหมือนเดิมว่าทุกท่านเนี่ยคิดเห็นประการใดกับข่าวในคลิปนี้ เมื่อวานนี้หยุดไปวันหนึ่งเนื่องจากเป็นวันวาเลนไทน์เป็นไงกันบ้างครับท่านผู้ชม ได้ดอกไม้กันเยอะไหม <laughs> เริ่มกันที่ข่าวแรกนะครับ ย้อนหลังนิดนึงนะฮะ Happy Birthday ย้อนหลังครับ สุขสันต์วันเกิดครบ 35 ปี นี่เกิดวันวาเลนไทน์เนี่ยข่าวนี่ เอลมาทาดอผี นักเตะที่ เรียกได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการทำลายล้างอาถรรพ์เบอร์ 7 นะครับ ยอดเยี่ยมมากนะครับ แล้วก็เกิดเมื่อวานนี้ด้วยนะฮะ เอดิสันคาวานี่ ใครที่ดูไลฟ์สดอยู่อย่าลืมพิมพ์ Happy Birthday กับคาวานี่ด้วยนะครับ นี่เป็นอีกหนึ่งตัวเต็งแคนดิเดตผู้จัดการทีมคนต่อไปของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่เป็นตัวเต็งเบอร์ 2 นะ ไม่ใช่เบอร์ 1 เบอร์ 1 นุ่นเขาอยู่ปารีสแซงต์แชร์แมงนะฮะข้าคือชะตาที่ไม่อาจเลี่ยงได้ปอเชตติโน่คนนี้เป็นเต็ง 2 นะครับ เอริกเทนฮากนะฮะทำสถิตินะครับ ยิง 102 ประตู เสียไปเพียงแค่ 10 ประตูเท่านั้น นี่คือผลงานกับอาแจกอัมสเตอร์ดัมนะครับ ในซีซั่นนี้ของเอริกเทนฮาก 102 ประตู เสีย 10 ประตู อย่างโหดเลยนะครับ แต่ก็อย่างว่าแหละนะฮะ ลีกฮอลแลนด์ อยากรู้ว่าของจริงไหม มาคุมแมนยู ก่อนไปฟังข่าวต่อไปนะครับ ผมมีผลสำรวจของแฟนบอล ในสื่อโลกอินเทอร์เน็ตนะฮะ ชาวเน็ต มีการจัดตั้งผลโหวตครับทำโพลขึ้นมาว่า ทีมไหนมีโอกาสคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในซีซั่นนี้มาครอบครองได้มากที่สุด ซึ่งทาง ESPN นำมาเปิดเผยนะครับทำเป็นรูปให้ดูกันนะ ตามภาพเลยครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้รองแชมป์เก่าเปอร์เซ็นต์มากที่สุด ในพรีเมียร์ลีกฟอร์มเนี่ยยอดเยี่ยมมาก คู่ต่อสู้ในการเจอนะครับ รอบ 16 ทีมสุดท้าย แม่งก็จับเจอเบา ตัวเองเนี่ยเป็นต่อเพราะฉะนั้นนะครับ เป็นตัวเต็งไม่แปลก บาเยิร์นมิวนิกนะครับอันดับ2นะฮะ ลิเวอร์พูลนะครับอันดับ3ท่านผู้ชมครับ3สโมสรนะฮะตัวแทนจากอังกฤษเนี่ย ล้วนแต่มีรายชื่อนะครับโผล่ในรูป อะไรเอ่ยหายไป ถูกต้องครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด กดตามมาชดชีวิตอีกรอบหนึ่ง <laughs> จากโปรแกรมการแข่งขันนะฮะที่ต้องพบกับทีมตราหมีแอตเลติโกมาดริด เขาก็มองกันว่าแมนยูเนี่ย น่าจะปิวนะฮะน่าจะเสร็จแค่รอบ 16 ทีมเนี่ยแหละ ไม่มีใครศรัทธานะครับในทีมปีศาจแดงต่อไปแล้วจากฟอร์มการเล่นณปัจจุบัน เจอทีมบ๊วยทีมกลางตารางทีมเดอะแชมเปี้ยนชิพแม่งก็สูสี แต่ผมชอบให้เป็นแบบนี้นะ ให้เป็นทรงแบบว่า เป็นพวกม้านอกสายตา ไม่มีใครเชื่อถือ ไม่มีใครสนใจ เดี๋ยวไปรอดูนะครับว่าวันที่เจอกับทีมตราหมีเนี่ย นักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด จะตอบสนองกับแท็กติก จะตอบสนองกับความคาดหวังของแฟนบอลหรือไม่ หรือว่าเหมือนเดิมทำเหมือนเดิมก็ตกรอบไปไม่ต้องเล่นเรื่องแดงเดือดนะฮะที่ประเทศไทย ล่าสุดนะครับเป็นเจมส์เพียร์สนะฮะผู้สื่อข่าวระดับสูงของเรียติก UK ครับ tier 1สายตรงของลิเวอร์พูล confirm นะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มีโอกาสจะได้ลงเล่นกับลิเวอร์พูลครับในวันที่ 12 กรกฎาคมที่กรุงเทพประเทศไทย แล้วก็ไปพบกับคริสตัลพาเลซ ในอีกไม่กี่วันนะครับที่ประเทศออสเตรเลีย การเจรจาในตอนนี้อยู่ในขั้นตอนที่มัน Advanced Stage ขั้นสูงมากๆจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการในช่วงต้นเดือนมีนาคม ก็ตามข่าวบ้านเรานะครับที่เขาบอกว่า จะมีงานจัดแถลงข่าว ตั้งโต๊ะเซ็นสัญญานะครับในช่วงต้นเดือนมีนาคม แดงเดือดในไทยไหนใครจะไปดูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับลิเวอร์พูลบ้างยกมือขึ้น แต่ผมไม่มีบัตรขายนะฮะตัวเองจะจองไม่รอดเลยข่าวต่อไปจากเรียติก UK เหมือนเดิมนะครับแรนข่าวบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เตรียมเพิ่มตำแหน่งงานใหม่ครับ ในด้านของสายบริหารนะฮะก็คือผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายฟุตบอล เป็นผู้ช่วยผอ.กีฬา มาทำหน้าที่นะครับประสานงานนะฮะคอยช่วยเหลือจอห์นเมอร์เทอร์ผอ.กีฬาคนปัจจุบันของสโมสร ก็จะใช้โมเดลโครงสร้างแบบเดียวกับของลิเวอร์พูลเนี่ยนะตอนนี้นะก็คือไมเคิลเอ็ดเวิร์ดนะครับแล้วก็มีผู้ช่วยคือจูเลียนวอร์ด การตั้งผู้ช่วยขึ้นมาเนี่ยจะสามารถแบ่งเบาภาระงานของจอห์นเมอร์เทอร์ ทำให้การทำงานนะครับนอกสนาม มันมีความไหลลื่นมากยิ่งขึ้น กำลังอยู่ในขั้นตอนการสัมภาษณ์งานหวังว่าจะสามารถแต่งตั้งคนมาทำหน้าที่ตรงนี้ได้ก่อนเปิดตลาดซื้อขายนักเตะก่อนจบซีซั่นนี้ ต่อไปเป็นบทให้สัมภาษณ์ของแกรี่เนวิลนะครับ ยาวเหลือเกินนะฮะอ่านมันเลย ออกมาโจมตีนะครับออกมาสัพยอกนะฮะออกมาบ่น ว่าตัวเองเนี่ย ไม่ค่อยชื่นชอบกับพฤติกรรมนะครับ ของใครบางคนในสโมสรณตอนนี้ นอกจากนี้นะฮะยังทราบดีว่าใคร เป็นคนปล่อยข่าวซุบซิบนินทาใต้เตียงใต้ห้องปีศาจแดง ให้กับบรรดาสื่อไปเขียนข่าวที่เป็นกระแสดราม่านะครับว่านักเตะเนี่ย ไม่ชื่นชอบโค้ชคนนั้นโค้ชคนนี้เนวิลกล่าวว่า ยาวเหลือเกินผมคิดว่าข่าวเมื่อวันศุกร์น่ะมันเป็นการไม่ให้เกียรติอย่างสิ้นเชิง ผมไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องตลกนะ เขาเรียกมือขวาของราฟรังนิกก็คือคริสอาร์มาร์ว่าเป็นเท็ดลัสโซคือเป็นตัวละครที่เป็นโค้ชอเมริกันฟุตบอลนะครับแต่ว่าต้องมาทำงานเป็นโค้ชของทีมฟุตบอล มันไม่ใช่แค่การไม่ความเคารพ ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจมากๆเลยนะ พวกเขาไม่ความเคารพ หากผมเป็นราฟรังนิกหรือเป็นคริสอาร์มาร์ ผมคงต้องเพิ่มมาตรการในเรื่องนี้คงต้องใช้ไม้แข็ง ในยุคที่ผมเป็นนักเตะเนี่ยเรื่องเหล่านี้มันไม่เคยเกิดขึ้นเลย เรามีระเบียบการ ความเสถียรภาพในการจัดการเรื่องพวกนี้ ก็คือเซอร์เล็กไม่เคยปล่อยเรื่องพวกนี้เนี่ยหลุดออกมาเลยนะครับ ผมจำได้ดีว่าตอนที่ผมทำงานกับสกายปีแรกๆในตอนนั้นมีเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ที่นาโปลีจะพบกับเชลซี เป็นปีแรกๆของแกรี่เนวิลนะครับในการทำงานร่วมกับสกาย เผอิญก็มีเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่นาโปลีเนี่ยเจอกับเชลซี เจ้าตัวนะครับก็เลยต้องไปทำงานที่นั่นด้วยเพราะเป็นส่วนหนึ่งของทีมงานไม่งงนะตรงนี้นะ ต่อนะครับเนวิลกล่าวต่อว่า มันเป็นช่วงที่วิลล่าโบอาร์ตเป็นผู้จัดการทีม ในตอนนั้นอนาคตของเขา เริ่มจะสั่นคลอนและมีโอกาสโดนปลด เขาตัดสินใจไม่ใส่ชื่อของแฟรงค์แลมพาร์ดเอสเซียงแอสซี่โค แล้วก็บรรดานักเตะตัวหลักในทีมเนี่ย อีกถึง 4-5 คน มันเป็นสิ่งที่ผู้จัดการทีมมักจะทำในช่วง ท้ายๆของตัวเองและกับตำแหน่ง เขามองว่า มันไม่แปลกนะที่วิลล่าโบอาร์จะทำนะครับเพราะมันการเอาคืนมันเป็นการโจมตีอ่ะมันเป็นการแบบปล่อยจอยว่าง่ายอารมณ์ประมาณนี้แหละหลังจากนั้นผมจำได้ดีเลยว่า ระหว่างนั่งรับประทานอาหารกลางวันกับทีมงานของสกาย พวกเราได้รับข้อความจากทีมข่าวที่หลุดลอดออกมาจากห้องแต่งตัว ว่าจะมีการ drop ตัวผู้เล่นว่าง่าย คุณเชื่อไหมว่า หลังจากนั้นเนี่ยวิลล่าโบอาร์ตโดนด่าแบบไม่มีชิ้นดีเลย ผมนั่งลงตรงนั้น พร้อมกับคิดไปว่าเฮ้ย มันสามารถเกิดขึ้นได้จริงๆหรือ ที่ข่าวพวกนี้จะหลุดออกมาจากห้องแต่งตัว เอเย่นและก็ทีม PR ของนักเตะ เล่าสรุปแบบสั้นๆให้สื่อฟังในวันที่มีเกมการแข่งขันมันเกิดอะไรขึ้นบ้างกับสโมสรเชลซีมันเกิดอะไรขึ้นบ้างในห้องแต่งตัวคุณเชื่อไหม นั่นเป็นครั้งแรกที่ผมได้เห็น แล้วผมก็รู้ดีว่าเฮ้ย เรื่องแบบนี้มันไม่ปกติเลยผมตกใจมากๆสิ่งที่ผมเล่ามาเนี่ยมันกำลังเกิดขึ้นกับยูไนเต็ด ทำไมมาถึงมีข่าวพวกนี้หลุดออกมาจากห้องแต่งตัวล่ะ ข้อเท็จจริงเลยคือผมไม่ชอบมันเลยนะผมไม่ชอบการทำแบบนี้เลย เรารู้ดีว่า คนคนนั้นที่คาบข่าวมาบอกสื่อคือใคร ไม่สามารถเปิดเผยรายชื่อใครได้ในตอนนี้ ต้องเคารพในจรรยาบรรณสื่อ แต่ตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นแบบเดียวกับที่เชลซีเนี่ยเคยเป็นเมื่อหลายปีก่อน จำเป็นต้องหาทางออกให้ได้ ต้องหยุดการทำแบบนี้นะครับนะพวกที่พยายามนะครับบ่อนทำลายสโมสรนะ ใครวะทำไมไม่พูดชื่อมาเลยล่ะ เป็นไอตัวไหนนะฮะหรือว่าเป็นเอเย่นคนไหน ข่าวต่อไปเป็นควันหลงเมื่อวานนี้นะครับเป็น breaking news นะฮะจาก The Sun นี่ สื่อ tier low นะครับของข่าวตลาดซื้อขายนักเตะแต่ว่ากันว่า The Sun เนี่ยเป็น tier หนึ่งนะเป็น tier ต้นๆของพวกข่าวเช้านะครับนักเตะตีหม้อ อะไรที่แม่งแบบจังไรเนี่ย The Sun จะค่อนข้างแม่นยำนะครับ ล่าสุดเนี่ยมีการแฉนะฮะ เขียนพาดหัวข่าวนะครับลงสื่อพิมพ์ว่า มีแข้งพรีเมียร์ลีกนิรนามคนหนึ่งครับ โดนตำรวจจับนะฮะข้อหาทำร้ายร่างกายแฟนสาว มีการเปิดเผยนะครับว่า โอ้โหเป็นเรื่องราวแบบใหญ่โตเลยมีการตั้งทนายนะครับเจรจา จ่ายเงินให้กับทางฝ่ายหญิง เพื่อให้ไม่เกิดคดีความนะครับ โอ้โหไปจำนวนเงินถึง5หลัก มีการพูดคุยกันใน Twitter ว่าเป็นนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีการคาดการณ์ว่าเป็นดีนเฮนเดอร์สัน เป็นผู้ต้องสงสัยนะ เจริญรอยตามไม้เขียวหรือเปล่าเนี่ยน้องดีน ซึ่งล่าสุดผมไปเช็คข่าวมาให้มีท่านผู้ชมนะครับทัก inbox แฟนเพจ คอมเมนต์นะครับในคลิปที่ลงไปคลิปที่แล้วนะครับว่า ตามข่าวของดีนเฮนเดอร์สันมาให้หน่อย ผมไปเช็คข้อมูลมาให้นะครับมันเคยมีข่าวทำนองนี้ในช่วงปี 2019 นู่นเลยนะฮะ ว่าดีนเฮนเดอร์สันทะเลาะกับแฟนที่คบในตอนนั้นแต่เขาไม่ได้บอกว่าเป็นข้อมูลจริงเป็นข่าวจริง จริงเท็จประการใดก็ไม่ทราบนะฮะหรือว่ารูปคดีเนี่ยเป็นยังไง ลักษณะไหนเกิดอะไรขึ้น ปัจจุบันนะครับดีนเฮนเดอร์สันเลิกลากับแฟนสาวคนดังกล่าวครับ ที่ถูกกล่าวอ้างว่าเป็นคู่กรณีไปแล้ว คือเลิกกับแฟนสาวคนดังกล่าว ในช่วงที่เป็นข่าวนะครับ ปี 2019 ไปแล้ว และคดีเนี่ยก็เหมือนกับว่าสิ้นสุดไปแล้ว อาจตกลงกันได้นะครับ ไม่มีอะไรหรือว่าทำสัญญาทั้งคู่เมื่อคดีสิ้นสุด ห้ามเปิดเผยข้อมูลต่อที่สาธารณะหรือว่า ต่อบรรดาสื่อ หรืออาจจะไม่ได้มีอะไรเลยก็ได้ แค่ทะเลาะมีปากเสียงกัน ฝ่ายหญิงตั้งทนายนะครับ ดีนเฮนเดอร์สันนะตอนนั้นนะครับ ก็ไม่อยากให้เรื่องมันใหญ่โต ก็เลยจ่ายเงินไปก็จบ คือเอาง่ายๆว่า ไม่มีใครทราบข้อมูล ข้อเท็จจริงทั้งหมด เพราะเนื้อหาข่าวเนี่ยมันน้อยมากๆนะครับ แล้วก็มันมาแป๊บเดียวแล้วก็ผ่านไป คำถามเลยคือทำไมจู่ๆเดอะซันถึงเอามาเล่นคำตอบเลยคือ รีไซเคิลข่าว คือเดอะซันน่ะเท่าที่ผมไปอ่านจากเนื้อหาข่าวทั้งหมด ไม่ได้มีข้อมูล หรือมากพอจะขยี้นักเตะให้เละเทะได้ ผมอ่านเนื้อหาข่าวแล้วแม่งดูจะไม่มีที่มาที่ไป ไอ้แบบนี้กูก็เขียนได้ชิบหาย <laughs> อารมณ์นะครับเหมือนอยากซุยอยากเมาส์มอย เขียนข่าวมาเพื่อพาดหัวข่าว เรียกยอดขายซะมากกว่า ท่านผู้ชมครับเดอะซันนะถึงแม้ว่าจะแม่นยำเรื่องนี้ก็จริง แต่ว่ามันมีเงื่อนไขครับ สามารถทำให้เราลุ้น ทำให้เราตามอ่านข่าวต่อได้ เช่น มันเขียนข่าวมาโดยที่มีรูปหลุด หรือว่าหลักฐานชัดเจน ระบุชื่อไปเลยว่าเป็นใคร หรือลงพาดหัวข่าวหน้าหนึ่ง เป็นหน้านักเตะที่แฟนๆนะครับ สามารถเดาได้ว่าเป็นใครต่อให้ ไม่กับเซ็นเซอร์หน้า ยกตัวอย่างเช่นไรอันกิ๊กเซ็นเซอร์ตาอะไรเงี้ยท่านผู้ชมครับปกติแล้วนะ ถ้าเกิดเรื่องนี้มันเป็นเรื่องร้ายแรงจริง ดีนเฮนเดอร์สันเนี่ยไปก่อเหตุมาจริงๆ มีหลักฐานชัดเจน ลงข่าวไปปุ๊บ 3-4 ชั่วโมง พวก ESPN ต้องเอาไปขยี้ต่อแล้ว แต่วันสองวันที่ผ่านมาแม่งเงียบกริบ ทำให้เรานะครับสามารถสันนิษฐานได้ว่า นี่อาจไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นปัจจุบัน เร็วๆนี้หรือว่ามีหลักฐานที่มันชัดเจนไง พอไม่มีสื่อ tier กลางๆ รับไม้ต่อไปขยี้นักเตะต่อนะครับ ผมยกตัวอย่างนะ ในเคสของเมนดี้นักเตะของซิตี้หรือเมสันกรีนวูดเห็นป่ะ พอมีรูปมาเสร็จปุ๊บ ของกรีนวูดแฟนสาวลง หลังจากนั้นนะครับเดอะซันพวก tier gossip tier 5เอาไปขยี้ต่อ เอาไปพาดหัวข่าวชัดเจน บอกเลยว่ากรีนวูดแม่งกระทืบแฟน ส่วนของเมนดี้โดนคดีอะไรก็ว่าไป หลังจากนั้นนะครับผ่านไปแป๊บเดียว สื่อ tier กลางๆ tier 3นะครับ ไปรับไม้ต่อ แล้วก็จบด้วย tier 1ที่จะมาช้ากว่าชาวบ้านเขานิดนึง แต่มีเรื่องของข้อมูลรายละเอียด detail ข่าวที่มันแม่นยำจบ ปิดท้ายด้วยผู้จัดการทีมหรือว่าสโมสรแถลงการแล้วแต่ระดับความรุนแรงว่ากันไป แต่ถ้าเกิดรุนแรงมากนะครับแบบกรีนวูดก็สโมสรที่แถลงการไป ล่าสุด นี่คือกระบวนการการตามข่าวฉาวของสื่ออังกฤษ ที่หลายท่านยังไม่ทราบ ถ้าฟังแล้วเป็นประโยชน์ ฟังแล้วเข้าใจข้อมูลครบถ้วน อย่าลืมกดไลค์นะฮะ หรือว่ากด5ไหมผมหน่อย <laughs> ถึงแม้ว่าเรื่องข่าวฉาวเดอะซันมันจะแม่น แต่มันก็ใช่ว่ามันจะแม่นเสมอไป ต่อให้เป็น tier หนึ่ง ก็พลาดได้นะฮะ อย่าไปเชื่อมากจนกว่าจะมีการยืนยันจาก official สโมสร ข่าวต่อไปนะครับเป็นบทให้สัมภาษณ์ของรูดิเกอร์ ถูกจับมาโยงกับแมนยูเหมือนกัน ประมาณ tier gossip นะครับเขาบอกว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ย จะให้สัญญากับรูดิเกอร์ 300,000 ปอนด์ แพงเหลือเกิน <laughs> นอกจากนี้นะฮะ ก็มีข่าวว่าจะไปอยู่กับทีมในเยอรมัน แต่ของแมนยูอย่างที่บอกไปนะ ถูกจับมาโยงเหมือนกันนะครับสำหรับรูดิเกอร์ ยิ่งช่วงนี้แม็กควายแม่งฟอร์มไม่ค่อยดีด้วย ล่าสุดถูกสื่อถามถึงอนาคตของตัวเอง รูดิเกอร์กล่าวว่า ผมรู้สึกเยี่ยมมากกับที่นี่นะ ก็คือเชลซี ผมโอเค บอกแบบนั้นมาโดยตลอด ผมคิดว่าคุณคงได้เห็นแล้วว่าผมมีรอยยิ้ม ผมมีความสุขในการลงเล่นฟุตบอล แต่เรื่องนี้เนี่ยก็คืออนาคต มันไม่ใช่แค่ผมคนเดียวนะ มันจะต้องมีคนอื่น ที่ต้องตัดสินใจด้วย ผมดูทรงและตอบแบบนี้โอกาสได้อยู่ต่อลำบาก มีข่าวว่าเจ้าตัว ทางสโมสรนะครับ ยื่นค่าเหนื่อยให้ 140,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ แต่ไม่โอเคไง ต้องการมากกว่า 200,000 ปอนด์ แล้วก็ข่าวสุดท้ายนะครับ รายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน tier 2 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีความต้องการในการเสริมทีมนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ตำแหน่งกองหน้าเบอร์ 9 ต้องการนักเตะที่เป็นกองหน้าอายุน้อยๆหน่อย เข้ามาร่วมทีมนะครับ นอกจากการเดินดิว เรื่องของกองกลางตัวรับ มิดฟิลด์ตัวกลางเนี่ย ที่อยากได้กองหน้าเบอร์ 9 เนื่องจากเอดิสันคาวนี่คงย้ายทีมแบบฟรีๆ ในช่วงซัมเมอร์ น่าจะเป็นตลาดที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ปล่อยตัวนักเตะบางคนออกไป พวกที่ไม่ต่อสัญญาหมดสัญญา ปล่อยออกไป แล้วก็ซื้อนักเตะเข้ามาใหม่ นอกจากนี้นะฮะ ยังต้องตามหาผู้จัดการทีมคนใหม่ด้วย เป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงทีมชัดๆ หวังว่าจะมาถูกทาง อย่างที่ผมบอกไปนะครับในทุกคลิป การแต่งตั้งผู้จัดการทีมคนต่อไปเนี่ยสำคัญมากๆกับทิศทางของสโมสร เลือกให้ดี เลือกให้ถูก ต่อไปเป็น press con นะครับ ก่อนเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะพบกับไบรตัน โปรแกรมนัดตกค้าง ล่าสุดเฟร็ดกลับมาซ้อมแล้วเด้อพี่น้อง และพร้อมเป็นตัวเลือก ป็อกบาสำรองแน่นอน เจ้าพ่อบราซิลกลับมาแล้ว ส่วนเอดิสันคาวนี่กับมาติชยังไม่พร้อม รังนิกนะครับให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่า อยู่ที่นี่มาประมาณ 11 สัปดาห์แล้ว แล้วก็พอทราบดีว่าต้องใช้อะไรบ้าง ต้องทำยังไง ทีมถึงจะดีขึ้นในซีซั่นหน้า แต่มันไม่ใช่เวลาที่จะมาพูดถึงเรื่องนี้นะ ขอโฟกัสกับผลงานของทีมก่อน นอกจากนี้ก็กล่าวชมซานโชนะครับ พร้อมกับ confirm นะ มั่นใจว่าน้องมันเนี่ยจะเป็นหนึ่งในปีกที่ดีสุดในลีกในอนาคตได้อย่างแน่นอน แต่การย้ายมาอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสภาพแวดล้อมมันเปลี่ยนต้องใช้เวลา ทีมก็ต้องปรับสไตล์เข้ากัน ไม่ใช่เพียงแค่ซานโชอย่างเดียวนะ ต้องรวมทีมนะครับ ให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันให้ได้ คิดว่าจุดแข็งของซานโชคือการเล่นปีกซ้าย รู้จักกับซานโชตั้งแต่อายุ 17 ปีแล้ว เป็นตอนที่ตัวเองทำงานให้กับแอร์เบไลซิก และหาดาวรุ่งเข้าสู่ทีม ก็สนใจซานโช แต่ซานโชย้ายไปอยู่ดอร์ทมุนด์ไง ก็เลยไม่ได้ทำงานด้วยกัน คอยให้กำลังใจนะครับ ขอให้ผ่านไปได้ เช่นเดียวกับนักเตะคนอื่นที่ฟอร์มการเล่นไม่ดี หวังว่า 1-2 สัปดาห์ต่อจากนี้ คนอื่นๆเนี่ยจะเริ่มคืนฟอร์ม ยกตัวอย่างเช่น มาคัส แรดฟอร์ด เป็นต้น ทางฝั่งขวาก็ต้องการการประสานงานที่ดีเช่นเดียวกัน ทีมมันถึงจะมีเสถียรภาพ มีความสมดุล เวลาที่ทำเกมบุกขึ้นไป มีประเด็น 2-3 ประเด็นที่ทีมต้องทำ ต้องมีความเฉียบคมมากขึ้นในการทำประตูขึ้นนำ เราสามารถยิงขึ้นนำได้แล้ว แต่มันยากไง ลำบากตลอด จะยิงประตูที่ 2 ประตูที่ 3 สร้างสรรค์โอกาสได้เยอะแล้ว แต่ขอความเฉียบคมในพื้นที่สุดท้ายหน่อย อีกเรื่องหนึ่งคือพยายามเล่นตามแผนที่คุยกันเอาไว้ อย่าไปสูญเสียตัวตนของตัวเองระหว่างเกม ต้องมีระเบียบวินัย ทำตามแท็กติกที่คุยกันเอาไว้ อย่าไปสูญเสียตัวตนของตัวเองประมาณนี้แหละ เหมือนอารมณ์ประมาณว่าครึ่งแรก เล่นดีแล้ว พอมาครึ่งหลัง มึงไม่ได้เล่นเหมือนครึ่งแรกอะ ประมาณนี้นะครับ พอสถานการณ์เปลี่ยน โดนบุกมากขึ้น โลก สภาพจิตใจนักเตะเสียไป นี่ก็มีข่าวเหมือนกันนะครับว่าแฟนบอลเนี่ยวิจารณ์นะ ทีมสตาฟโค้ชของราฟรังนิก ไม่ว่าจะเป็นคริสอาร์มาร์ตนะนัชชาร์ปรวมถึง นักจิตวิทยาเรนช์ เดี๋ยวเรื่องนี้เราค่อยมาคุยกัน ในไลฟ์สดหลังเกมคืนนี้นะครับ เดี๋ยวผมมีตอบถามเรื่องนี้ด้วย แต่เดี๋ยวถ้าเกิดพูดในคลิปนี้มันจะยาวเกินไป เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง นี่คือสิ่งที่รังนิกพูดใน press con นะครับ สรุปมาให้นะ และนี่คือ 11 ผู้เล่นตัวจริงที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามในวันที่แมนยูพบกับไบรตัน โกเป็นเดคีอาเหมือนเดิม เซนเตอร์เนี่ยหนักใจมากเลย <laughs> ผมเดาว่า drop แม็กควายกับ drop ลูกชอ เป็นลาเฟลวารานกับ วิกตอร์ลินเดเลิฟ ล่าสุดไบยี่กลับมาซ้อมแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่พร้อมนะ ยังต้องฟื้นอาการบาดเจ็บอยู่ ก็เป็นวารานกับลินเดเลิฟ แบ็กซ้ายเป็นเตเลส แบ็กขวาเป็น วานบิสซาก้า ตรงกลางนะครับ ผมคิดว่าเป็นเฟสกับแม็กทอม เบอร์ 10 เป็นบรูโน่ ซ้ายเป็นซานโช ขวาเป็นอีลังกา drop แรดฟอร์ดไปซะ แล้วหน้าเป้าเป็นคริสเตียโนโรนัลโด ถ้าเกิดชื่นชอบคลิปนี้ฝากกระทืบปุ่มไลค์มารัวๆนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยเด้อพี่น้อง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายจุ๊บๆ